เอาลืม โอ้ยลืมอีกแล้ว แป๊บนึงนะคะทุกคน ลืมจานใส่นะคะ แป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทำขนมนะคะ เป็นวาฟเฟิลนะคะทุกคน วาฟเฟิลช็อกโกแลตกับวาฟเฟิลแอปเปิลนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีคุณเขยอุบลนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ เมื่อวานพาเพื่อนๆแกะเปลือกอัลมอนด์ทำแป้ง วันนี้เราก็ได้ทำแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้เลยเข้ามาทักทายแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณเขยอุบล นี่ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะทุกคน แอปเปิลที่เราเก็บตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เราจะเก็บ ดูซิยังสดอยู่เลย ตรงนี้คือกลัวนะ ยังสดอยู่เลยแอปเปิลเก็บเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ก็ยังคงความสดเหมือนเดิม ก็มีไม่เยอะหรอก เหลือประมาณหนึ่งสองตะกร้านี่แหละจะหมดละ นี่ค่ะแอปเปิลที่เก็บมาเกินครึ่งปี อันนี้ก็จะเป็นแป้งอัลมอนด์สดที่เราทำเมื่อวานนะคะทุกคน ขอบคุณคุณเขยอุบลนะคะ วันนี้จะพามาทำวาฟเฟิลนะคะ เราจะเปิดเครื่องที่เบอร์ 2 เนาะ อันนี้จะเป็นแป้งครีมที่เตรียมไว้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นช็อกโกแลต อันนี้เป็นแอปเปิลค่ะ แอปเปิลของเราเองนี่แหละ ร้อนหรือยัง อันนี้เราทาเนยไปแล้วนะทุกคน เราทาเนยไปแล้ว เพื่อไม่ให้มันติดกระทะ มาทักทายไม่นานค่ะ อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องบิ๊กโบ สวัสดีค่ะคุณปารีส สวัสดีค่ะ <laughs> รอ รอเด้อ สวัสดี เอ้ย my friend อีสานพี เอ้า แสดงว่าตรงนี้มันไม่อัปเดตแป๊บนึงนะคะ ขอโทษนะคะ เอ้ย อันนี้เราใส่เนยไปแล้ว เดี๋ยวใส่สักนิดนึง แต่ได้ใส่ไปแล้วแหละรอบหนึ่งก็ว้าย ทาเนยนะคะ ทาเนย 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 ทาเนยให้ทั่วนะคะ ทาไปแล้วหนึ่งรอบ อ่ะ วางไว้ก่อน อันนี้คือที่เราบดเมื่อวานนะคะ คุณปารีส คุณน้องบิ๊กโบ ที่พี่แกะเมื่อวาน แป้งอัลมอนด์สดนะคะ ที่แกะเมื่อวาน อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลที่บอกว่าเก็บไว้ตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วนะคะ ก็ยังสดอยู่นะ ยังอร่อยเลยนะคะ วันนี้ก็เอามาให้ดูนะ อ่ะ โอเค เราจะได้วาฟเฟิลประมาณ 4 ชิ้นนะคะทุกคน <laughs> เราเตรียมแป้งไว้แล้วนะ เรามาทำกันเลยเนาะ ใส่ไปเลยหนึ่งทัพพี จะล้นหรือเปล่านะ ลุ้นกัน ล้นไหม <laughs> ขอบคุณนะคะ น้องบิ๊กโบ ใช่ค่ะ ตู้เย็นต้องใหญ่ จะเป็นตู้เย็นที่ใส่ผลไม้อย่างเดียวเลย ใช่ พี่อูเก็บไปเยอะเลยนะ คุณบิ๊ก เอ้ย คุณปารีส เพราะว่าปีที่แล้วจะลงคลิปไว้อยู่ เก็บแอปเปิลคลิปหนึ่ง แล้วก็แอปเปิลทั้งหมดทั้งต้นนั่นเลย ไปใส่ตู้เย็นไว้หมดเลย <laughs> แล้วเราก็ทยอยเอาออกมาทานทีละนิดทีละนิด ก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ยมันก็โหตั้งแต่เดือนสิงหาก็ยังแบบยังสดอยู่เลยอ่ะ ก็ถือว่าเก็บได้นาน เออ <laughs> มันจะติดกระทะ <laughs> เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าจะติดกระทะหรือเปล่าเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ มันเลย เดี๋ยวแป๊บนึง อาจจะทาเนยไม่ทั่ว อ๋อ โอเค ยังไม่สุก <laughs> ขอบคุณทั้ง 10 ท่านนะคะ ขอบคุณน้องบิ๊กโบ ขอบคุณคุณเขยอุบล เขยอุบล คนนครพนมนะคะ ขอบคุณคุณปาริส ทำไม อ่ะ โอเค <laughs> มาแป๊บเดียว มาแป๊บเดียว มาแค่ 10 นาทีพอ <laughs> ไหนดูซิ สุกหรือยังเอ่ย โอ้ มันล้นหนัก มันติดนิดนึง แล้วตรงนี้อาจจะทาเนยไม่ทั่วนะคะทุกคน โอ้ย ร้อนจังเลย พออากาศร้อนก็ร้อน มันใส่เยอะเกิน มันเลยเนี่ย เลยขอบ เพราะเราใส่เยอะเกิน นี่เอาออก จะสุกหรือจะไหม้เนี่ย เออ พอได้ พอได้ พอได้อยู่ พอได้ พอได้ <laughs> อันนี้ให้น้องโบกินก่อนเลย โอเค <laughs> อันนี้เป็นไส้แอปเปิลนะคะทุกคน เดี๋ยวขยับ โอ้ย เหมือนเปิดร้านอาหารเลย เอ้ย เหมือนเปิดร้านขนมเลย <laughs> มันแตกนิดนึงนะคะ เราก็ทาเนยสักหน่อยนะคะ ก็คือว่าเครื่องของเรามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วมั้งเนี่ย ทาเนยได้ไม่ทั่วนะทุกคน มันก็จะติดกระทะนะคะ หรืออาจจะใส่ไส้เยอะเกินไป <laughs> ใส่แอปเปิลเยอะเกินไป มันก็เลยติดกระทะ เดี๋ยวเราจะทำช็อกโกแลตบ้างเนาะ อันนี้เป็นช็อกโกแลต <laughs> นี่ ใส่แค่นี้แหละ มันจะได้ไม่เลยขอบ ขอบคุณทั้ง 15 นะคะ เดี๋ยว บีบีให้มันนี่ก่อน หวังว่าจะไม่ติดกระทะนะคะ สวัสดีค่ะน้องเอม <laughs> สวัสดีค่ะน้องเอม เมื่อเช้าอะ เมื่อเช้ามัวแต่ออกไปข้างนอกนะคะทุกคน ก็เลยไลฟ์ช้ามากเลย ว่าจะไม่ไลฟ์แล้วแหละ แต่ว่า ว่าจะไม่ไลฟ์แล้วแหละ แต่ว่าอยากเอาแอปเปิลให้ดูว่า เอ้ย แอปเปิลของเราที่แช่ไว้นานนี่ก็ทำอะไรกินเนาะ <laughs> พี่ทำแวฟเฟิลจ้าน้องเอม คุณปาริศบอกสวัสดีค่ะน้องเอม น้องมิกโบก็พี่เอม เลิฟสองจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งเจ็ดท่านนะคะ สบายใจแล้ว ได้เอาแอปเปิลมาให้ดูแล้วก็ เออ สบายใจแล้ว พรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ไลฟ์นะ <laughs> ขอบคุณนะคะ โอ้ย ยังไม่สุก <laughs> เอ๊ะ หรือเปิดไฟ เราเปิดความร้อนน้อยไปหรือเปล่า ตอนนี้เรากำลังเปิดร้านขายขนมนะคะทุกคน เปิดร้านขายขนมได้กี่นาทีแล้วเนี่ย ขอบคุณทั้ง 14 ท่านนะคะ เอา9 นาทีแล้วโอเค เสร็จชิ้นนี้เราก็จะบอกลาเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวดูสุกหรือยังสวยงามค่ะทุกคนนี่เห็นไหมอันแรกมันก็อาจจะนี่หน่อย สวยงามค่ะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะ สวยไหมมันไม่ได้ไหม้นะ มันเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมันเป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวทำอีกสักอันสิทุกคนน่ากินมากเลย วันนี้เราทำสองไส้ อยากทำเป็นจังเลยอุ้ยน้องเอมมันทำง่ายมากเลยน้องเอม เดี๋ยวพี่ทำช็อกโกแลตให้หมดเลยดีกว่า เราจะได้เวเฟอร์สี่ชิ้นนะคะอันเนี้ยโอ้ยทำให้หมด เดี๋ยวพี่จะเขียนว่าพี่ใส่อะไรบ้างลงใน description นะกดลงไปเดี๋ยวมันจะเบนของมันเองนี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ทานกับกาแฟได้นะคะ ทุกคนดู ทานกับกาแฟนี่ตรงนี้มีไฟตรงนั้นมันไม่มีไฟ <laughs> ทานกับกาแฟได้นะคะ เดี๋ยว เสร็จแล้วเขียนมานิดนิดนึง โอเค ราดนมข้นน้ำผึ้งใช่ใช่ใช่น้องโบ ใช่แล้วก็เราสามารถทานกับไอศครีมก็ได้นะคะ น้องโบ ทานกับไอศครีมเย็นๆเนาะใส่ข้างๆ แล้วก็โรยด้วยผลไม้อะไรแบบนี้ <laughs> ต้องรอมันหน่อยไหมเดี๋ยวมันดีดใช่ใช่ใช่ก็มันใช้เวลาประไม่นานค่ะน้องน้องคุณปาริสใช้เวลาประมาณ3 นาทีอ๋ออยากได้กรอบๆอยากได้กรอบๆก็จะใช้เวลานิดนึงแต่กลัวมันไหม้ไง <laughs> ไหนดูสิอ่ะอีกนิดนึงก็ได้อยากได้กรอบๆคุณปาริสบอกขอกรอบๆ <laughs> โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเสร็จชิ้นนี้เราก็จะโบกมือ bye bye กันนะ เดี๋ยวเสร็จชิ้นนี้ก่อนดูซิว่าผลงานของเราชิ้นนี้มันจะเป็นยังไง <laughs> ก็ขอบคุณคุณบิ๊กน้องบิ๊กโบนะคะ ขอบคุณน้องเอ็มสีนวลแมวจรนะคะ ขอบคุณคุณปารีส ขอบคุณเคยอุบลคนนครพนม แล้วก็ thank you my friend อีสานทีไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ <laughs> แล้วเราจะผอมได้ไงอ่ะน้องโบ <laughs> เราไม่ต้องผอมค่ะ น้องโบน้องเอมเราไม่ต้องผอม อีกนิดนึงก็ได้คุณปริศบอกขอกรอบๆ กินก่อนแล้วค่อยลดเนาะ <laughs> โอเค น้องโบ โอเค เราจะอ้วนไปด้วยกัน พี่ก็น้ำหนักขึ้นนะ ตั้งแต่ทำ YouTube พี่น้ำหนักขึ้น 2 กิโลลงไม่ได้เลย <laughs> น้ำหนักไม่ลงเลย อันนี้ก็เป็นแอปเปิลสดนะคะทุกคนแอปเปิลจากต้นในสวนของเราเองนะ แต่ปีนี้แอปเปิลไม่ได้กินเลยทุกคน ปีนี้แอปเปิลไม่ค่อยออกลูก อันนี้ของปีที่แล้ว <laughs> มาอ่ะพอแล้วน้องคุณปารีส นี่น่าจะพอแล้วแหละ อ่ะโอเค ปิดไว้ก่อนนะวันนี้แค่นี้ปิดไฟก่อนนะ ปิดไฟก่อนนะคะทุกคนอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง <laughs> อุ้ยพี่นานสวัสดีค่ะ <laughs> พี่นานมาทานเวเฟอร์กับด้วยกันแล้ว <laughs> หนูเหลือหนึ่งชิ้นทำไมเราไม่ทำให้หมดเลยอ่ะทุกคนเนาะแต่ว่ามันเลยเวลาแล้วเออมันเป็นทำให้หมดไหมอ่ะเนาะไหนๆพี่ๆก็มาทำให้หมดเลยดีกว่าเนาะทำให้หมดเลยอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งทำให้หมด พี่น่านเพิ่งมาเดี๋ยวทำให้พี่น่านชิ้นหนึ่ง <laughs> ทาเนยสักหน่อย กระทะ พอละงั้นทำให้หมดเลยดีกว่า อันนี้พิเศษสำหรับพี่น่านนะคะ ประมาณ2-3 นาทีก็สุกละ อันนี้เป็นแอปเปิลแอปเปิลก็อาจจะติดกระทะนิดนึงทุกคน เพราะว่า เราจะใส่ไส้เยอะอ่ะโอเค สุดท้ายแล้ว เราก็จะมาคลุก <laughs> น่าจะล้นทำให้หมดเลย โอเค โอเคทำให้หมดเลยสี่ชิ้นเนาะทำให้หมดเลยทำให้พี่น่านด้วยหนึ่งชิ้น <laughs> ได้เลย พี่น่านขอบคุณนะคะ ที่แวะมาทานเวเฟอร์ด้วยกัน <laughs> ใครอยากทานอะไรก็หยิบเอาได้เลยนะ วันนี้มาขายขนมค่ะทุกคน <laughs> จัดไปจัดไป คุณแนนซี่สวัสดีค่ะ <laughs> คุณแนนซี่ขอบคุณที่แวะมาทานขนมด้วยกันนะคะ วันนี้ขายขนมค่ะ <laughs> แต่ว่าส่วนประกอบส่วนใหญ่ของเราเองนะคะแอปเปิลก็จากสวนของเราเองนะคะทุกคน อันนี้อัลมอนด์ก็เราทำแป้งเองนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้อัลมอนด์อันนี้คือแป้งอัลมอนด์ที่ทำเมื่อวานนะ ไว้ทำขนมได้ คุณน้องบิ๊กโบ สวัสดีคุณแนนพี่แนนซี่ พี่นานบอกคุณแนนซี่สวัสดีครับ น้องเอ็มสวัสดีค่ะพี่แนนซี่ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ น้องปารีสโอ้น้องปารีสคุณปารีสน้องบิ๊กโบ น้องเอ็มสีนวลแมวจร พี่นานนครชาแนลนะคะ คุณแนนซี่เคเจชาแนลคุณเขยอีสาน คนนครพนมนะคะ แล้วก็ my friend อีสานที่พี่นานบอกน้องบิ๊กโบสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าชิ้นนี้มันจะไหม้หรือมันจะติดหรือมันจะอะไร น่าจะติด นิดนึงเดี๋ยวนะ เพราะมัน โอเค ไม่ติดไม่ติด น่าจะเป็นชิ้นแรกมั้งที่มันติด <laughs> น่ากินจังเลย ใช่ใช่ทานกับกาแฟเนาะทานกับกาแฟเย็น เอ้ย กาแฟใส่นมอ่ะ หรือทานกับนมอุ่นๆก็ได้ <laughs> เออ แต่ว่านานๆทำกินทีค่ะทุกคน พี่น่านจะเอานิ่มๆหรือเอากรอบๆใช่ใช่ใช่คุณปาริสเขาขอกรอบๆ <laughs> ทำไปแล้วหนึ่งอันกรอบๆ <laughs> เดี๋ยวจัดให้นะคะทุกคน <laughs> วันนี้เป็นอารมณ์แบบแม่ค้าขายขนม <laughs> ของพี่นั่นต้องกินนิ่มๆค่ะพี่ปาริสอ๋อ <laughs> น้องเอ็มบอกแบบนั้นนะคะ <laughs> ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณปาริสก็มีพรีเมียมใช่ไหมคะ วันนี้เนาะประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งเนาะเวลาเดิม ใช่วันนี้ไหมใช่วันนี้วันนี้ที่19เนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ คุณปาริสและทุกคน <laughs> เอามาลุ้นลุ้นดิ <laughs> ลืมเลย ดูสิยังได้อีกยังได้อีกโอ้พี่นั่นขอนิ่มๆนี่ ลืมไป อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย <laughs> ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลย แล้วก็อ่านชื่อไปหลายรอบแล้ว อ๋อ19 นาฬิกาเหรอ อ๋อ เวลาไทย 19:30อ๋อ ลืมไปเนี่ยจะจำเวลาตัวเองตลอดเลย คุณปาริสลืมไป <laughs> ถ้าเป็นเวลาของโรมาเนียก็คือ 15:30ไง <laughs> ก็เลย ลืม 19:30เวลาที่ประเทศไทยนะคะ น้องเอ็ม เราบอกเวลาผิดลืมไป <laughs> โอเค น่าจะสุกแล้วแหละ เดี๋ยวออกเลย ออกเลยนะคะทุกคน นี่สวยมากเลยทุกคน สีเหลืองทองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟก่อนแล้วก็ จะได้นี่ เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน ทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งจ้าน้องเอ็มจ้าโอเคจ้า โอเคทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ โบกมือ bye bye ได้เลยนะ น่าทานใช่ไหมคะพี่นานอันนี้ชิ้นนี้ของพี่เลย นี่ชิ้นนี้ของพี่เลยนะคะ สีเหลืองทองทานร้อนๆเนี่ยอร่อยมากเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่พรีเมียมคุณปารีสนะคะ 19:30 นาทีน้องเอมขอบคุณนะคะ ชาร้อนๆพร้อมแล้วจ้า โอเค หยิบได้เลย ใช่ นมร้อนชาร้อน <laughs> พี่น่านหัวเราะ ขอบคุณนะคะพี่น่านนครชาแนลนะคะ ขอบคุณน้องเอ็มสีนวลเวลจอนะคะ ทุกคนโบกมือ bye bye ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวถอดถุงมือแล้วโบกมือ bye bye นะคะ ขอบคุณคุณปาริสนะคะ คุณแนนซี่นะคะ KJ Channel นะคะ ขอบคุณพูดหมดหรือยังเนี่ย <laughs> พูดหลายรอบแล้วลืมแล้วเนี่ย เขยอุบลคนนครพนมนะคะ แล้วก็น้องบิ๊กโบ bye bye ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้มีความสุขทานให้อร่อยนะคะ เอา <laughs> ตัด bye bye ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันหลังนะคะ ทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ